ขายมากี่ปีแล้วคะป้าบัญญัติ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เอ้ย อ๋อสิบกว่าปีแล้วนะคะอ๋อว่าอะไรขายดีสุดอะคะ
ค่ะ เกี๊ยวปลาหมึกปลาหวานค่ะ
อ๋อเกี๊ยวปลาหมึกปลาหวานนะคะ
ค่ะ ถ้าลูกชิ้นก็จะลอง ๆ ไปอะค่ะ เช้าเต็มเลยเนี่ย ทอดไปเต็มเลยหมดอะ
ค่ะ เดี๋ยวลูกค้ามาทีก็มารุมเลยใช่ไหมคะ
จะรุมเลยหมดเลย
อืม
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโมก็อยู่บริเวณหน้าวัดพันปีค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้นะคะโมจะพามาร้านลูกชิ้นทอดนะคะ เป็นลูกชิ้นชุบแป้งค่ะ เริ่มต้นที่ไม้ละห้าบาทค่ะ แต่ที่เด็ดเลยนะคะ เขาจะมีปลาหวานทอดแล้วก็ปลาหมึกทอดด้วยนะคะ เป็นแบบชุบแป้งทอด ไม่เห็นมีใครทำเลยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นั่นคือร้านลูกชิ้นทอดป้าบัญญัติค่ะอืม อันนี้ลูกค้าเลือกปลาหวานนะคะ เป็นร้านบ้านๆที่อยู่หน้าวัดนะคะ เลือกได้ด้วยอืม
ค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าค่ะ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ
อ่า
นู่นด้วยเหรอ นี่แปดสิบ
น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มเขาก็ให้หลายถุงเลยนะ แปดสิบค่ะทุกคน อ่า
ค่ะ
สวัสดีป้าบัญญัติด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้โห ขายหลากหลายเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าป้าบัญญัติขายอะไรบ้างนะคะ ก็จะเห็นเป็นเกี๊ยวไข่ทอดนะคะ แล้วอันนี้เป็นเกี๊ยวหมูทอดค่ะ นี่สามชิ้นห้าอันเนี้ย แล้วก็นี่ค่ะทุกคนที่โมไม่เคยเห็นเลยก็คือปลาหวานทอดนะคะ อันนี้ไม้ละห้าบาท เป็นแบบชุบแป้งด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดค่ะ ไม้ละห้าบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ลูกชิ้นอะไรคะ
ลูกชิ้นปลาจ้ะ
ลูกชิ้นปลา
มีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมูค่ะ
ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมู
ไม้ละห้าบาทค่ะ
อ่า ฮอทดอก ปูอัดนะคะ มีทั้งแบบชุบแป้งทอด แล้วก็ไม่ได้ชุบแป้งทอดนะคะ นี่นี่เป็นลูกชิ้นหมู ทุกคน อันนี้เป็นน้ำจิ้มของทางร้านค่ะ เป็นน้ำจิ้มอะไรอะคะ
น้ำจิ้ม สูตรโบราณ <laughs>
สูตรโบราณนะคะ อันนี้คือเป็นแป้งที่ทางร้านใช้ชุบนะคะ นี่ ขายวันไหนบ้างคะป้าบัญญัติ
ไม่ค่อยหยุดอะค่ะ ถ้าไม่ไปหาหมอ
อ๋อ ถ้าไม่ไปหาหมอก็ไม่หยุดนะคะ
<chuckles>
แล้วขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะ สิบ สิบโมงถึง ห้าโมงเย็นน่ะ
อ๋อ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะ
จ้ะ
อันนี้กำลังทอดอะไรคะ ลูกชิ้นอะไรคะ
ลูกชิ้นหมูค่ะ
ลูกชิ้นหมู ขายมากี่ปีแล้วคะป้าบัญญัติ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เอ้ย อ๋อ สิบกว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ
อ๋อ เริ่มต้นคือขายตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ตรงนี้ก็แบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ สงบดีนะคะป้าเนาะ
<chuckles> หน้าวัดค่ะ
เออแล้วก็มีลูกค้าแบบขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อเหมือนเป็นลูกค้าประจำเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ร้านนี้มีแต่ลูกค้าประจำ
คน แม่ค้าผ่านไปผ่านมาค่ะ
อืม ผ่านไปผ่านมาด้วยนะคะ นี่
มีพวกโรงงาน
ค่ะ
โรง ทำหมูยอ
โรงงาน อ่า
ขนมเล
ค่ะ โอ้นี่สุกแล้ว
เบียร์สิงห์
อืม
เทศบาล <laughs> เยอะแถวเนี้ยโรงงานเยอะ
อ๋อ เยอะ อ๋อ โรงงานแถวนี้เยอะเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
อืม ว่าอะไรขายดีสุดอะคะ
เกี๊ยวปลาหมึกปลาหวานค่ะ
อ๋อ เกี๊ยวปลาหมึกปลาหวานนะคะ
ค่ะ ถ้าลูกชิ้นก็จะรอง ๆ ไปอะค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูคุณป้าบัญญัติทอดลูกชิ้นกันนะคะ อัน อันนี้ก็คือแบบเสียบไม้ไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
ทอดไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
<chuckles> หมดอะลูก ทอดเพิ่ม
อ๋อ ทอดไปเรื่อยๆ ทอดเพิ่มจนหมดนะคะ
อืม เช้าเต็มเลยเนี่ย ทอดไปเต็มเลยหมดอะ
ค่ะ เดี๋ยวลูกค้ามาทีก็มารุมเลยใช่ไหมคะ
จะรุมเลยหมดเลย
อืม นะคะ นี่ อันนี้เป็น เป็นปูอัดค่ะไม้ละห้าบาท
ปูอัด
ตอนนี้เขาขึ้นราคาลูกชิ้นทอดกันหมดแล้ว ป้าบัญญัติยังไม่ขึ้นเลยนะคะ
ยังค่ะ
ยังราคานี้อยู่เลย
ราคาเดิม
ราคาเดิมนะคะ
ห้า บาท <chuckles>
อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้สี่ลูกเลยอ่ะทุกคน ห้าบาทอะ แล้วก็ชุบด้วยนะคะ ชุบแป้งทอดด้วย โอ้โห สุดยอดเลย ลูกค้าโรงงานเพียบเลยนะคะ ค่ะ เอามารวมๆนี่วันละกี่โลคะป้าบัญญัติ
ไม่รู้อะ แต่มัน มันเยอะ <laughs>
<laughs> เยอะใช่ไหมคะ อุ้ยสุกแล้ว โอ้ไม่นานเลยนะคะป้าบัญญัติ
จ้ะ
อืม ลูกค้าก็แวะเวียนมาซื้อกันนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อค่ะ
เอาเกี๊ยวหมูยี่สิบแล้วก็ปลาหวานให้ยี่สิบน้ำจิ้มหวาน
ค่ะ ค่ะ
อ่า เกี๊ยวหมูค่ะ ที่เขาบอกว่าขายดีนะคะตัวนี้
ใส่ปนกันนะคะ
นะ
นี่ไงปลาหวาน ปลาหวานไม้ละห้าบาท ปลาหวานขายดีนะคะ โมไม่เคยเห็นเลย ทีเด็ดก็คือปลาหวานนะคะ นี่ลูกค้าขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อค่ะ มีมีแก๊ปด้วยเหรอคะป้า
ค่ะ
โอ้ยมีแก๊ปด้วยนะ เออ เดี๋ยวนี้นะคะ ถ้าถ้าเอาร้านเข้าออนไลน์เนี่ยจะขายดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเกี๊ยวทอดค่ะ เกี๊ยวทอดนี่ทอดนานไหมคะ
ไม่นานค่ะ
ไม่นานนะคะ อุปกรณ์ไม่ยุ่งยากนะคะ มีหม้อ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กระทะทอดแล้ว เขาใช้หม้อทอดแล้ว <chuckles>
<laughs>
ดีกว่ากระทะยังไงอะคะป้าบัญญัติ
น้ำมันมันแบบเหมือนสูงอะ แต่กระทะมันจะแบ
อ๋อ
ใช้น้ำมันเยอะมาก
อ๋อ ค่ะ
ใช้หม้อจะน้ำมันจะน้อยกว่า
ค่ะ ใช้หม้อน้ำมันจะน้อยกว่านะคะ จะประหยัดน้ำมันกว่าเนาะ
ค่ะ
อืม อ่า โอเคปลาหวาน อย่างนี้นะคะ ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ
<chuckles> นี่เป็นปลาไม่มีกระดูก ปลาริวกิว
ปกติเขาเอาไปทำอะไรกิน
ก็มาปิ้งกับทอดนี่แหละ
อืม นี่ค่ะ อันนี้เป็นปลาหวานนะคะทุกคน นี่
ไม่รู้ไม่
นี่ค่ะ ทอดไม่นาน ทอดไม่นานค่ะทุกคน อืม ปลาหวาน อันนี้เป็นปลาหมึกค่ะทุกคน ก็คือไม้ละห้าบาทนะคะ ชุบแป้งนะคะ นี่ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น ชุบค่ะ ชุบลงไป
ปกติเขาไปย่างนะปลาหมึกเนี่ย
เออ ปกติเขาไปย่างนะคะ ปลาหมึกเนี่ยเป็นปลาหมึกเค็มอ่ะ
หมึกเค็ม
ปลาหมึกเค็มนะคะ กินกับน้ำจิ้มอะไรอะคะ
น้ำจิ้มสูตรโบราณนะคะ
อืม นี่
ไม่หอมเลย
อุ๊ยหอมนะ ปลาหมึกหอมนะคะ
ทอดแป๊บเดียวครับ
อืมทอดแป๊บเดียวเอง อืม
เกี๊ยวสิบห้าบาท
เกี๊ยวสิบห้าบาท
อันนี้หมูใช่ไหมป้า
ค่ะ
เอาเกี๊ยวใส่ไปเลย
แต่นี่เลยนะ
จ้ะ
เก้าสิบห้าเป็นยี่สิบห้าลูก
อืม
อ้าวหวาน
มีหวานกับเผ็ดนะคะ
ชิ้นหมูค่ะ
โอ้ลูกค้ามาเรื่อยๆทุกคนลูกค้ามาเรื่อยๆ เชิญค่ะ
ดอกนั่นปลาจ้ะ จ้า
เลือกได้เลยนะคะ
อันไหนจิ้มคะ ราดไปเลยเหรอ
นี่ราดน้ำจิ้มเรียบร้อยค่ะแต่โมเลือกบ้างนะจ๊ะทุกคนโมเอาเป็นปลาหวานค่ะ แม่เอาปลาหวานกี่ไม้คะ นี่ อันนี้เป็นปลาหมึกค่ะ
บวบยังไม่ได้กินเลยลูก ยังไม่ได้กินเลย
ลองปลาหมึกสักสามไม้เนาะแล้วก็เป็นลูกชิ้นหมู เอาเป็นลูกชิ้นหมู นี่ที่เขาเลือกไว้นะ นี่ค่ะป้า แยกน้ำจิ้ม แล้วก็เกี๊ยวยี่สิบค่ะ
ใช่
อันนี้นะคะเกี๊ยวขายดีมากเดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะ คือสามชิ้นห้าทุกคนหกชิ้นสิบสิบสองชิ้นยี่สิบนะคะ อืมนี่น้ำจิ้ม ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะคุณป้า
ค่ะ
ได้ค่ะแปดสิบห้าบาทค่ะทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยโอเคค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะเดี๋ยวโมเริ่มจากปลาหวานก่อนเลยเพราะรู้สึกอยากกินมากเลยนะคะ ไม้ละห้าบาท ไปกินเลยค่ะ อืม อืม ข้างนอกกรอบข้างในหนึบ อืม เฮ้ยมันเข้ากันได้ไงอ่ะ อืม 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 กรอบๆหนึบๆหวานปลาหวานมีความหวานนะคะ หวานเค็มอร่อย อืมปลาเปล่าก็อร่อย ต่อไปเรามากินปลาหวานกับน้ำจิ้มกันนะคะใส่ลงไปเลย เป็นน้ำจิ้มสูตรโบราณของเนี่ยค่ะทางนี้นะคะคนพิษณุโลกเขาจะกินน้ำจิ้มแบบนี้กันประมาณนี้ อืม อืม กินกับน้ำจิ้มอร่อยมาก อืม หวานเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวขึ้นมานะคะ อืม เข้ากันกับปลาหวานมากเลย ไม่เหมือนร้านไหนเลย ต่อไปเรามากินปลาหมึกกันนะคะ แบบยังไม่จิ้ม อืม อืม จะเห็นได้ว่ากรอบเลยค่ะ ข้างในหนึบเหมือนกัน อืม เค็มน้อยนะ ไม่เค็มมาก เดี๋ยวเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ อืม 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 อุ๊ย ปลาหมึกอร่อย เพราะว่า มันได้กลิ่นหอมของปลาหมึกอะค่ะ มันเข้ากันกับแป้งแล้วก็น้ำจิ้มมากเลย มันได้กลิ่นปลาหมึกออกมา มันเลยอร่อยอะ อืม อืม ปลาหมึกอร่อย มาสั่งปลาหมึกนะคะ อร่อย เดี๋ยวเรามากินลูกชิ้นหมูกันนะคะ จิ้มลงไปในน้ำจิ้มเลยค่ะ โอ้น้ำจิ้มที่นี่เขาไม่เหมือนที่อื่นเลยนะคะ ปกติเขาจะเป็นน้ำจิ้มมะขาม แต่เป็นน้ำจิ้มเหมือนพริกอะ อืม น้ำจิ้มเผ็ดหวานแล้วก็เปรี้ยว คือเปรี้ยวตามมานิดนึงนะคะ ไม่ได้แบบเยอะอะ
เหมือนพริกแกงไหม
ไม่เหมือนพริกแกง
เหมือนพริกส้ม
อืม ไม่เหมือนด้วยอร่อย อืม ไม่ได้เหมือนพริกแกงนะทุกคน เหมือนน้ำจิ้มนี่แหละ แต่ว่ามันแบบหวานหวานเผ็ดเผ็ด ปกติมันจะแบบหวานเปรี้ยวเผ็ดเนาะ อันนี้หวานเผ็ดแล้วค่อยเปรี้ยว อืม อืม อ่า ทุกคนต่อไปเรามากินเกี๊ยวกันค่ะ อืม กรอบ อืม ข้างในเป็นหมู อืม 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 เกี๊ยวอร่อย ชอบเกี๊ยว เกี๊ยวข้างนอกนะคะ ก็มีความแบบว่ากรอบๆจืดๆเนาะ กับหมูข้างในมีความหวานนิดๆ ไม่เค็มนะคะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มเนี่ยมันเข้ากันมากเลยค่ะ ไม่เค็มเกินไปอ่ะ อันนี้ the best เลย อืม เนี่ย เขาทำหมูอร่อยจังเลยอ่ะ อืม อืม ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel.